ไปแล้วครับ
เอาแล้วครับออกตัวครับไปแล้วครับเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นครับมีรถช้าใน track หนึ่งคัน
หมายเลขหนึ่งออกมาแล้วครับ ที่หนึ่งโฮช็อตครับหมายเลขเก้าร้อยครับผม
แปดร้อย
โอ้โหฉีก
แปดร้อยหรือเก้าร้อยสลันสุกเกษมเหรอ ตั้มไรดิ้งสกูล ครับตามมาด้วย ขอเสียงผมใน พี เอ ขึ้นหน่อยได้ไหมครับเป็นชุดไม้สายครับทีม ที พี เอ โยโย่ อ่ะโอเคตอนนี้ครับหมายเลข เก้าร้อยป่ะขึ้นนำ
หมายเลขเก้าร้อยครับสรันสุกเกษมนะครับขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ
หมายเลขเก้าร้อยครับตั้มไรดิ้งสกูล
มาแล้วครับโอ้โห
นำ ยาวๆเลยครับสำหรับสรันสุกเกษมครับ
ดูครับ
เดี๋ยวโอโอ้
โอ้
โอ้โอ้ระวังกลวย โถชนไม่กลับมาเลยบางกลวยแล้วกลวยอยู่กลางๆตรงนี้ครับโอ้อันตรายครับ หมายเลขแปดร้อยมาเกือบชนกลวยครับเมื่อกี้นี้ นี่ครับ เจฟฟี่ ลูกของดูด้าป่ะแล้วนั่นถ้าอยู่กันตรงนั้นก็คือเก้าร้อย แล้วก็น่าจะเป็นแปดศูนย์แปดครับ
มาแล้วครับเวลาแลบแรกนะครับ
อันดับสองเป็นแปดศูนย์แปดนะครับธนากรธนาธรสุขเกษม แล้วก็ตามมาด้วยธนเดชบุญศรีครับ โอเคมาแล้วหูยตกใจสรันสุกเกษมครับตั้มไรดิ้งสคูลครับขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่งยาวๆเลยครับโอ้โหแรงจริงๆครับสำหรับตั้มไรดิ้งสคูล มีอันตรายอยู่นะครับในโค้งที่สิบนะน่าจะประมาณนั้นนะครับ เอส สอง ใช่ไหม มีกรวยอยู่นะครับระวังกรวยกันด้วย นำยาวๆเลยครับสำหรับสรันสุกเกษม ตั้มไรดิ้งสคูล อู้ย ได้ปะ <laughs> ฝากนักแข่งที่ขี่ไปถึงตรงนั้นเตะกลวยทิ้งให้หน่อย
คนละไม้คนละมือฮะช่วยเอาเท้าเขี่ยกลวยออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ครับ <laughs> โอ้ให้แปลกลวย
ช่วยๆกันครับนักแข่งเจ็ดท่าน
แปลกลวย แปลกลวยออกไปด้วยอ่ะนะครับ wake up หน่อยฮะ ทำหลายอย่างแล้วพี่ก็ลืมผมให้ผมพากอยู่คนเดียวเอาครับโค้งนี้แปลกๆมาแล้วครับทิ้งยาวๆมาเลยสำหรับสรันสุกเกษมครับ โอ้โห
Best lap นะครับหนึ่งนาทีสิบห้า
เร็วมากนะครับ
นี่ minibike เหรอครับหนึ่งนาทีสิบห้าโอ้โห
ครับ โอ้ แรงจริงๆครับ
นี่นำยาวๆเลยนะครับ
ครับ
นำยาวอันนี้ย่องแล้วครับเริ่มย่องแล้วฮะ
ครับ อย่าลืมฝากเตะกลวยทิ้งให้ผมด้วย
ครับผม
<laughs> สาวบางกลวย
นี่ฮะแปรครับเอา
อันนี้หนุ่มชนกลวยครับ <laughs>
ลึกไปหน่อยครับนี่ครับ
เฮ้ยเออหายไปแล้วนี่
อ่ะกลวยหายไปแล้วครับทีมงานวิ่งสี่คูณร้อยไปเก็บให้แล้วครับ
โอเค แสดงว่าทีมงานกินใบกระท่อมสี่คูณร้อย
ครับผม
แต่แรงจริงๆครับสำหรับรถหมายเลขเก้าร้อยนะครับสรันสุกเกษมจากตั้มไรดิ้งสกูลครับ
นี่เขาซื้อ airtime ด้วยเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
มีคอมเมนต์จากทางบ้านมาบอกสู้เขานะเจฟฟี่เจฟฟี่แปดร้อยสู้สู้เจฟฟี่สู้สู้บางพีสู้สู้โอ้โห สุดจัดจริงๆครับแล้วตอนนี้ครับบี้กันมานะครับเดี๋ยว โอ บี จับในกลุ่มอันดับสองให้หน่อยครับแปดศูนย์แปด
นี่ครับ แปดร้อยแปดศูนย์แปดกับแปดร้อยครับ
ธนาธรกับธนเดชครับ เอาแล้วครับ จาก อีแป๊บเรซซิ่งนะครับและ อาร์มโมโตเรซซิ่งครับ การบี้กันในกลุ่มของอันดับสองครับ โอ้ลายค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับธนเดชบุญศรีสร้างความกดดันให้กับธนาธรได้อย่างต่อเนื่องครับธนาธรสุขเกษมนี่ครับดูลายการขี่ครับ
โอ้โหออกนอกมาแล้วครับออกนอกมาแล้วครับ
ความคล่องตัวเอ้ยโอ้โหเจมมี่ จะแซงวงนอก
ยังไม่ได้ครับโดนปิดลายครับผม
โอ้จิตใจมันทำด้วยอะไรมันจะขึ้นวงนอกเลยครับ พี่ขี่ลายนั้นผมขออนุญาต ไปตั้งแถวใหม่ครับ โอ้แต่อย่าลืมนะครับเวลาต่อรอบเนี่ย
ยังครับยังอยู่ในช่วงของ ร้อย อาร์ อยู่นะครับ
เวลาต่อรอบเนี่ยของธนเดชบุญศรีเร็วกว่าธนาธรนะครับ
นี่ครับ เอส หนึ่ง เข้ามาแล้วครับ เราต้องดูต่อกันที่เอสสองครับผม
แล้วดูลายการขี่ครับ
เอส สอง ใครจะเข้ายังไงฮะ
โอ้ความคล่องตัวของเจฟฟี่เนี่ย
ธนเดชน่าจะต้องออกนอกครับ
เหมือน เนี่ยครับดูลายขี่ครับ
ติดมาแล้วครับติดมาแล้วครับ
มาแล้ว มาแล้วครับไล่บี้ไปแล้วสำหรับเจฟฟี่
โค้งสิบเอ็ดครับออกนอกมาแล้ว
หมายเลขแปดร้อยโอ้ย
ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า
แล้วดูนะครับตรงนี้ต้องใช้ความแรงของรถจักรยานยนต์ครับ ทางตรงตรงนี้โอ้แรงกว่าครับ
ดูดลมครับตรงนี้ต้องอาศัยจังหวะดูดลมไปฮะ
อาร์มโมโตเรซิ่งแรงกว่าครับทางตรงแต่ในทางโค้งเนี่ยธนเดชบุญศรีเร็วกว่ามากนะครับในขณะที่ผู้นำของเราครับสรันสุกเกษมครับเป็นมอเตอร์ไซค์ชายเดี่ยวนะครับทิ้งห่างยาวๆแบบคนเดียว
ไม่ไหวครับ ข้าง ขี่ตัวตรงแล้วฮะตอนนี้
สรันเนี่ยทำเหมือนพวกอันดับสองอันดับสามเป็นแฟนเก่าเลยครับทิ้งแบบไม่มีเยื่อใยเลยครับทิ้งแบบไม่หันกลับมามองเลยครับแม่
ครับผม
แน่นอนจริงๆ เอาครับเดี๋ยวดูโอ ในรอบอีกสามรอบสนามอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
โอ้โหฉีกห้าวิเลยนะครับสำหรับอันดับหนึ่งสรันสุกเกษมนะครับ
ครับ
เขาไปริ้วๆไม่รอใครเลยจริงๆ
อย่างที่ผมบอกครับถ้าคุณผู้ชมดูในจอภาพตอนนี้จะเห็นว่าธนเดชบุญศรีทำเวลาต่อรอบได้เร็วกว่าผู้นำนั่นคือธนาธรสุกเกษมนั่นแปลว่า ในโค้งเนี่ยธนเดชเร็วกว่าแต่เดี๋ยวจะดูการจัดการว่าเขาจะสามารถขึ้นมาแซงได้ยังไงในสำหรับ
ครับผม
ใช่ครับ
การแข่งขันบี้กันอย่างสุดเดือด
เหลืออีกสองรอบนะครับเหลืออีกสองรอบ sport bike สองร้อย ซี ซี Class A นะครับ sport bike สองร้อย ซี ซี Class A นำรถมาที่ปากทาง pit เลยครับ Sport Bike สองร้อย ซี ซี Class A Sport Bike สองร้อย ซี ซี Class A นำรถมาที่ปากทาง pit ครับโอ้ยเกมกลับมาอีกแล้วครับ
โอ้ยเอาแล้วโอ้
เอาครับ
ออกนอกแซงไม่ได้แล้วครับ
ย
มันจะเอาอย่างเดียวเลยเจฟฟี่
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายต้องตัดเข้าในครับตัดเข้าในทันไหมไม่ทันนะฮะ
โอ้แน่นอนจริงๆครับคือทางตรงกับเจฟฟี่สู้ไม่ได้ครับต้องพยายามนอกหรือในตรงนี้ครับ เนี่ยฮะพอถึงทางตรงเนี่ย รถของ อาร์มโมโตเรซิ่งแรงจริงๆครับดูครับฉีกมาแล้วครับแล้วเดี๋ยวผู้ชมดูครับโอบีขอจับตรงนี้นะพอเข้าโค้งเสร็จปุ๊บครับด้วยสรีระแล้วก็ด้วยการเข้าโค้งของเนี่ยครับดูการขี่ครับท่าการขี่ของเจฟฟี่ครับ โอ้มันออกแบบมาลงตัวกับรถ เอ็ม เอส เอ็กซ์ เลย
แล้วเนี่ยทางบ้านก็
ฉะนั้นในโค้งเขาเลยจะเร็วกว่ายิ่งโค้งเยอะเท่าไหร่รถของธนาธรจะยิ่งช้าลงอย่างเห็นได้ชัดครับ
เจฟฟรีย์นี่
ฉะนั้น
control speed ในโค้งได้เร็วมากออกมาแล้วยื่นมาแล้วครับ
เร็วมากครับเอาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไงมาแล้ว
เสียในโค้งนะฮะ
กำลังไล่มาแล้วครับยิ่งเป็นโค้งเยอะ
อย่างที่บอกนะสามรอบสนามอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะสำหรับรุ่นนี้
เพราะสนามของพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตมีแต่โค้งโค้งโค้งแล้วก็โค้งฉะนั้นแล้วนะครับน่าจะเร็วขึ้นมานะครับอันนี้เป็นการท่าน
มาแล้วครับ เอส หนึ่ง ครับผม
ท่านผู้ชมที่ชมอยู่เป็นการ fighting กันในอันดับสองและสามนะครับ
โอ้โห
ระหว่างธนทรสุขเกษมและธนเดชบุญศรี
ตามมาแล้วครับตามแล้วเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนอยู่ที่ เอส สอง นี่แหละครับว่า
มาแล้ว
ธนเดชจะเล่นเกมไหนออกได้ด้านออกด้านนอกไปแล้วฮะ
อุ้ยเบรกลึกเลยครับ
ออกนอกตัดเข้าในครับผม
นี่แหละครับโอ้
ออกนอกตัดได้หรือเปล่า
ย
ต้องตัดแล้วครับ
มาแล้วปิดลายเลยครับปิดลายปิดลายแต่ดูครับทางตรงครับรถของธนทรเร็วกว่าครั้บโดนครับ
แลบสุดท้ายครับผม โอ
เนี่ยครับท่านผู้ชมครับที่ผมบอกเลยครับว่า ในโค้งเนี่ย ธนเดชทำได้ดีกว่าแล้วเวลาต่อรอบเร็วกว่าด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวต้องดูการแก้เกมของเจฟฟี่ครับดูว่าดูด้าจะส่งซิกบอกลูกยังไง
กองเชียร์ในสนามว่าสนุกแล้วนะกองเชียร์ในเพจของเราก็สนุกกว่าอีกนะ
ใช่ครับก็อย่างที่กองเชียร์เขียนนะครับ
ที่หนึ่งเบาหน่อยฮะกล้องจับไม่ทัน
ครับที่หนึ่งช่วยเบาๆหน่อยครับกล้องจับไม่ทัน ครับและดูครับขนาดปล่อยมือเข้าเส้นครับยังชนะเลยครับโอ้สรันสุขเกษมครับผมนี่ฮะ
หนึ่งนาทีสิบแปดนะครับ best lap นะครับ รุ่นต่อไปครับ
นี่
Sport Bike สองร้อย ซี ซี Class A นะครับนำรถไปที่ปากทาง pit เลยครับ Sport Bike สองร้อยซีซี
จับที่สองเลยครับ
Class A ครับนำรถไปที่ปากทาง pit ด่วนเลยครับ
จับที่สองด่วนเลยครับโอบีเร็วเร็วจับที่สองด่วนเลยเพราะว่าตอนนี้กำลังจะเข้าเส้นแล้วอยู่กล้องไหน เป็นลุ้นแล้วครับตอนนี้ครับเจฟฟี่มีเท่าไหร่ใส่หมดแล้วครับไล่บีมาแล้วครับ
เข้า เอส สอง ครับโค้งสุด
เอสอง
สามโค้งสุดท้ายฮะ
เอาแล้วครับต้องเอาแล้วครับแรกแล้วครับ
เข้าในครับติดแล้วครับ
ธนเดชหรือธนกร
เหมือนเดิมครับเกมภาพเดิมนะฮะ
ธนเดชหรือธนกรครับ แล้วนี่ครับเจฟฟี่ครับแซงขึ้นมาครับ
ตัดข้างนอก ต้องขวางลายแล้วบวกแล้ว contact
สามารถ โอ้ย ไม่ได้ครับ โดนครับ แล้วตรงนี้ครับทางตรง โอ้โห อาร์มโมโตเรซิ่งครับธนาธรสุขเกษมและอันดับสามครับอีแป๊บเรสซีมธนเดชบุญศรี
เนี่ยกองเชียร์ใจหายใจคว่ำอย่างที่บอกรุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นที่ใครๆก็แบบติดตามมันกันนะเป็นรุ่นที่แบบน่าสนใจรุ่นหนึ่ง รุ่นถัดไปค่ะพี่ซีดเป็นรุ่นอะไรคะ
รุ่นถัดไปจะเป็น Sport Bike สองร้อย ซี ซี Class A นะฮะ Sport Bike สองร้อย
ค่ะ
ซี ซี Class A อื้อหือ กลิ่นลูกชิ้นปิ้งหอมมากนะฮะ
สำหรับรุ่นนี้
มีคูปองก็รีบไปแลกที่ฟู้ดทักนะครับ
สำ สำหรับรุ่นนี้นะ Sport Bike สองร้อย ซีซี นะในรุ่นของ Class A นะคะมีทั้งหมด สิบ คันใน grid start ค่ะ
ครับผมเป็น วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า ทั้งหมด แปด คันนะฮะ มี จี พี เอ็กซ์ Demon นะฮะ หนึ่งคัน และ Suzuki จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ อีก หนึ่งคัน นะครับ สำหรับรุ่นต่อไปนะฮะ Super Sport หกร้อย Super Sport หกร้อย Please get your transponder Super Sport หกร้อย นำรถไปติด transponder ได้เลยครับ Super Sport หกร้อย Please get your transponder Please get your transponder
สองรุ่นต่อจากนี้ก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะพี่ซีสำหรับในรุ่นของ Sport Bike สองร้อย ซีซี ทั้ง Class A แล้วก็ Class B ค่ะ ซึ่ง Class B เนี่ยรุ่นต่อจาก Class A เนี่ยเต็ม grid start กันเลยทีเดียวนะคะ
ยี่สิบหก คันนะฮะ อีกหนึ่งรุ่นไฮไลท์ของเรานะครับ ก็คือ Sport Bike สองร้อย ซีซี Class B Class B นะครับ
ซึ่งใน Class B ก็มี Time Limit เหมือนกันนะคะในรุ่นนี้ แต่ว่า Class A อย่างที่บอกเวลาเนี่ยเขาขับเร็วกับพอๆกับรุ่น Super Sport เลยนะ
อ่า ต้องบอกก่อนว่ารถที่ทำเวลาได้เร็วเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ซี ซี ที่เร็วหรือแรงนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่ารถคันไหนขี่ในสนามได้คล่องตัว และสามารถทำการทำเวลาในโค้งได้รวดเร็ว เอาละครับท่านผู้ชมนะครับเชียร์คันไหนเชียร์คนไหนนะครับฝากด้วยนะครับส่วนผมเนี่ยเป็นกลางต้องเชียร์พิตตี้ <laughs>